มาต่อกันที่เรื่องราวของสาวฝั่งฮ่องกงกันบ้างนะครับ กับเจมส์ครับนักร้องสาวตอนนี้ก็เรียกว่าโด่งดังใหญ่เลยนะครับ ถึงขนาดว่ามีหุ่นขี้ผึ้งเป็นของตัวเองแล้วครับ เจมส์ครับป๊อปสตาร์สาวชื่อดังแห่งฮ่องกงได้ไปร่วมงานเปิดตัวหุ่นขี้ผึ้งของเธอ ที่มาดามทุสโซฮ่องกงครับท่ามกลางความตกตะลึงของบรรดาสื่อมวลชนที่มาร่วมงาน เพราะว่าหุ่นของเธอนั้นเนี่ยเหมือนกับตัวจริงราวกับเป็นพี่น้องฝาแฝดกันเลยทีเดียวครับ เพราะว่าเจมส์เนี่ยได้ใส่เสื้อผ้าและก็ทำทรงผมทรงเดียวกับหุ่นของเธอมาร่วมงานด้วย โดยชุดนี้นะครับถือว่าเป็นชุดเอกของเธอเลยที่เธอเนี่ยใส่ขึ้นคอนเสิร์ต World Tour ครั้งแรกนะครับ ซึ่งเจมส์ก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเช่นกัน ว่าหุ่นของเธอจะออกมาเหมือนเป๊ะทุกรายละเอียดแบบนี้ครับ
我陣間首先咧就一定會走去將
總要有個出口，一刻湧於心頭，很想抽身出走，誰人能明白就？
我嘅 Facebook 啊、微博啊、Instagram 咁樣，因為我
เจมส์ได้เข้าร่วมกระบวนการสร้างหุ่นของเธอกับมาดามทุสโซมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ และก็ได้เผยถึงความรู้สึกที่มีต่อหุ่นขี้ผึ้งเป็นของตัวเองว่า เมื่อ สาม ปีก่อนเนี่ยเธอได้เดินทางไปยังนิวยอร์กและก็ได้ไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งซึ่งเธอก็ได้ถ่ายรูปเซลฟี่กับหุ่นต่างๆ มากมาย และเธอก็คิดนะครับว่าเธอเนี่ยอยากจะมีหุ่นของเธอเองบ้าง แต่เธอก็ไม่เคยคิดนะครับว่าเธอจะได้มีหุ่นของตัวเองเนี่ยเร็วแบบนี้ อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าเธอจะได้ชื่อว่าเป็นนักร้องสาวอันดับหนึ่งของฮ่องกงที่เป็นเจ้าของสถิติค่าบัตรคอนเสิร์ตที่แพงที่สุดอยู่ในตอนนี้นะครับ แต่ก็มีกระแสต่อต้านว่ายังจะเร็วเกินไป ที่เจมส์เนี่ยจะได้รับการปั้นเป็นหุ่นขี้ผึ้งแต่ว่าเจมส์นะครับก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่เสียใจกับกระแสวิจารณ์ครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับการปั้นให้เป็นหุ่นขี้ผึ้งในครั้งนี้
好開心，因為其實我自己去到啊、呃、第一次去到蠟像館嘅時候，無論喺香港定係去到外國嘅時候咧，其實我都係非常之興。
ถ้าใครอยากดูไม่ต้องไปถึงฮ่องกงก็ไปดูมาริโอคุณทาทายังอะไรอย่างงี้ที่สยามแค่นี้เองนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ